เฮ้ยมันสโมกปิดกลางมันปิดกลางผมว่ะ
ส่งกำลังใจ
สู้ๆครับส่งกำลังใจไปให้อยู่
ผมกลัวมันโยกว่ะไม่แน่ใจเหมือนกัน
ถึงข้างบน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกไอสัตว์ A short ไอ้เหี้ย
โอ้โห ยิงแม่งไม่โดนเลยโดนนัดหนึ่ง
ข้างบนแล้วมันขึ้น heaven ไปแล้วนะ
จบแล้ว
แต่ตอนเนี้ยไม่รู้ว่ามันอยู่
หัวเราะมุมปากกูเห็นนะกูเห็น
mid หรือว่าอยู่
One enemy remaining.
เอ้ยเจ็ตมีไหนวะ สแกนไม่เจอเลย
ไม่รู้อ่ะอันนี้ไม่รู้ปิดประตูก่อน
หลุมเหรอ
ปิดประตูก่อน
กูว่าแล้วปิดประตูตี
เฮ้ย
แมว
Last player standing.
ใบพ่อ
30 seconds left.
เฮ้ยมันยิงไปโลยิงไปโล
เฮ้ย
เอา เอา
ยังเอาอะครับ
มึงรู้ได้ไงวะ
นะเดาดู
ไม่ยิงสุ่มไอ้เนี่ย
เออเดาดูอะ
อ้าวสัตว์เลย
รูเล็กๆมันเจ็บลึกๆ
ไม่ตาย ไม่ตายวะ
Spike planted.
ทำไมภาพในหัวกูเห็นเจ็ตถือปืนสองกระบอกวะ
One enemy remaining.
โอเคอีกตัวหนึ่งข้างใน เฮ้ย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 
เฮ้ยตุ้ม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 
มึงทำไม ทำไมสัตว์
รอดตายแล้วนั่น
เอาไอ้เหี้ยเปลี่ยนภาษาไอ้สัตว์เปลี่ยนภาษาไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ไอ้เหี้ย
สติไม่มีแล้วตอนเนี้ย
เลขสี่กูพังเหรอไอ้สัตว์
ภาพสยองขวัญเลดกระโดดเปิดอันติมา ขวัญเสีย
ดีนะมันยิงไม่ ไม่ออฟนะ
โอ้โหหัวกูเลย
โอ้ โห พอบอกว่าไม่เอาออฟมันเอาออฟมาให้
กระโดดมายิงสองนัดเข้าหัว
สวยเก้าออฟอยู่บี
เอาวะเอคนเดียวไอ้สัตว์มาดิครับไอ้สัตว์มาดิ
บีเข้าบีมเข้าบี ไอ้เหี้ยโซว่ากูโดนลุมข่มขืนแล้วสัตว์
เออ บีบีละบีละ
แม่งกับดักเอ้ย
Player standing.
ขวาขวา
One enemy remaining.
ตัวท้ายตัวท้ายออฟ
อ้าว
ออฟนะเปื้อน
โอ
เออ้
ยเป้าตรงหัวไอ้สัตว์เลย เป้าตรงหัวอะไรเงี้ย
ปากกูไวกว่านี้มึงอีก
ชื่ออะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้
เอา
พวกมันดัก เฮ้ยระวังเอนะ
ก็วาร์ปนะ
อะไรของแม่งวะ
อ๋อมันอยู่ในควันไม่เป็นไรรออะไรก็ได้ เราก็เดินชิวเลย
ไม่ช่วยเช็คให้กูไอ้เหี้ยกูวิ่งซะหน้าตั้งเลยเหี้ย
เออ
ใช่เดี๋ยววิ่งไปโดนช็อกดันตายนะมึง
ไอเรา เอ้ยอยู่ไอ้นี่อยู่ตรงเก้า
เฮ้ย A short A short เนม A short
เออ
เสียงวิ่ง A short
มาแล้ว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 
แมงน้ำ
นี่พี่ขโมยออฟผมพี่
ไปเลย ไปเลยปาไปเลยพี่เนม ฆ่ามันเลยพี่เนมไปเลยไปยิงมัน
เอ
เออ
เกือบไม่ได้
อ กูเห็นมึงยัดทุกอย่างเลย
เมื่อกี้แล้วไม่
กูเห็นมึงยัดทุกอย่างเลยเฮีย
ใช่
แล้วเมื่อกี้คือ <laughs> เป้าอย่างบานอ่ะโดนด้วย
แม็กนัมเพื่อหาตำแหน่งไงแล้วก็ระเบิดยัดไประเบิดไม่ได้เด้งไปต่อ ยิงต่อ
โอ้ยจะวิ่งหลบก็ กำลังจะวิ่งหลบเลย ซ้ายพี่เนมซ้าย เออ เออ อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่งน่าจะตรงนั้นแหละ
ไอ้เหี้ยสไปไม่ drop เนมไอ้เหี้ย
เออ
อ่ะโดนเพื่อนแดกไปดูแล้ว
เพื่อนไม่ฆ่าไปแล้ว
ถึงแม้จะเด้งเฟลแต่ก็ยิงได้อยู่ ไอสัตว์โดดยากแม่งด้วยเหี้ยตัวเย็น
กูนึกว่ามึงจะเอา RPG ยัดขวาอะไรอย่าง
ตอนแรกกูจะเด้งไปยัดขวานั่นแหละ
เมื่อกี้ทำไมเราไม่เดินออกไปวะ
แต่แล้วก็สะดุดพอดีแล้วไปได้ยินเสียงตีนไปไงก็เลยหันไปยิงซ้ายก่อน แม็กนัม let's go
ขวาครับขวาขวาขวา
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้าย
อ้าวแล้ว ซ้าย
อ้าว
เหยียดยืนบังกันยังไง
เอาเวงหนูฟัง
เหี้ย
I know exactly where.
ผิดพลาด
โอ
โอ้
้
ดีนะเดินกลับมาก่อนไม่งั้นแตก
หักโดดเลย โย่ สัตว์ ไอ้เหี้ย
ขวา โอ้ยยิงไม่โดน ปูนล้วนๆเลย
ไอ้ตัวนี้มันรอดไปได้เพราะกูนี่แหละ
Bow and arrow is old-fashioned.
เด้งไปอย่างหล่อยิงนี่โอ้โหกำแพงพุนหมดไอ้เหี้ยไม่โดนคนเลย
อะไร อะไรเราเพื่อนกัน <laughs> อ้ออ้อ มันมาแล้ว โอ้โห
กูจะเอาอะไรก่อนดีเนี่ย ได้สองตัวเพื่อนเลย
เออ เออ
เอ้ย อีกตัวต้องมาแล้วเพื่อน ไปเอา
อ้าว <laughs> นึก
กูนึกว่าจะ
ไอเราก็นึกว่ามันจะ
ลังเลลังเลลังเล
ปล่อยดู ก็ไม่ปล่อย
สแกนสแกนกดอีสแกนไป
นั่นไงมาสแกนแล้วมึงบอกมันเหรอ
เฮ้ยข้างล่าง
เออใช่ใช่กูสื่อสารจิตฝั่งนู้นมาไอ้
เออ
ให้มันเสีย timing ไงสัตว์
บอกโซว่าฝั่งเราโซว่าฝั่งมันยิง เอ้ย
งั้นเราไปเล่น0.13สักรอบไปเนี่ย
รู้จักคำว่ารำคาญไหม มึงวนจนมึงจะขึ้นเอาเทียนไปปักข้างบนอยู่แล้วเนี่ย
เงียบกริบ
หา
แล้วบอมอยู่ไหนวะ
อ่า
หาอย่างเดียว เฮ้ยสอนเพื่อนหน่อยสอน
เฮ้ย
มันก็ซ้อนเออ
เพื่อนหน่อย
กูก็รอไปเข้าตัวนั่นน่ะ
ไปเร็ว
บอมอยู่ไหนวะ
อ้าวแล้วไม่มีใครปิดประตู
ไปเร็ว เออ
โอ้ไอ้คนไทย
เอาทุกเม็ด เอาทุกเม็ดเลยคนคนเนี้ย
บีล็อบบี้
บีล็อบบี้มันอยู่ตรงไหนวะ
มั้ง
เฮ้ย
บีล็อบบี้มันผมอ่านตรงเนี้ยตรงบีล็อบบี้บีอะ
อ๋อโอเค เราจะได้รู้เรื่องไฟแมกกาฮอม
โอ้พี่เนมผมติดผมติด
Let's go แมกนัม
กดตัวเอ็มพี่
โอ้โหใบพ่อ
เออบอก
หัวกูนี่ดำเถือกเลยสัส
อยู่ไหนวะ
ชื่อกดตัวเอ็มเนี่ยมันจะบอกชื่อให้ว่าตรงไหนไปตรงไหนมันก็เลื่อนตามนั้นเลย
อ๋อล็อบบี้ นี่คือล็อบบี้นะเพื่อนๆนี่คือกำเนิดฝั่งจู่โจม
<laughs>
ผู้โจมตีนั่นแหละใครไปเดินบังตัวผอพึ่งไว้เหี้ย
มึงกด Caps Lock ไม่ง่ายกว่าแล้วว่าเหี้ยใกล้มือกูเยอะเลยเหี้ย
คือดูก็รู้ว่าแบบปรับเป็นภาษา
เอาเลย
เออ
ไทยอะ
กด Caps Lock ไม่ง่ายกว่าหรอว่าเหี้ยอยู่ใกล้มือ
เนมเอาไป เอาไป
ไม่รู้อ่ะกูกลัวพิมพ์เป็นตัวดีใหญ่
ไม่รู้อยู่ข้างบนนะฮะ
เฮ้ยไม่โดน
ไปตายไปซะ
เฮ้ยอีกตัวนึงเนม
เออ
เนม
เม็ดเดียว
เมื่อกี้ เมื่อกี้กูเชียร์ให้มึงใช้สไนยิงนะนายเหี้ย
พกมันขึ้นมาแล้ว กูเลยพกยิงแม่งเลย
มันไม่ทันแล้ว
แล้วยิงแม่งไม่ตายสักทีเลยไอ้เหี้ย
เข้าไป101อ่ะ ขาดเกาะไป50
เหี้ยเอ้ย
อยู่เอ heaven โคตรเยอะ heaven สามตัว อ่ะไหนๆทุกคนก็จะมาตายกันแล้วมาเป็นเพื่อนด้วยแล้วกันโอเค
โอ้ยเหี้ย
ลบ101ครับ
แมกนัมมาแมกนัมมา
มาแล้วดันมาแล้ว
ลบ101พี่
ไม่ตายวะ
ฮิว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 
สนใจกันเดี๋ยวไม่กล้า
มันอยู่ขวาตัวหนึ่ง มันอยู่ขวาตัวหนึ่งมีปะ
ไอ้ระวังมุมขวา
เอ็ดอยู่แล้ววะ ไอ้เหี้ยกูเมาเลยสัส
มันกระโดดอยู่ขวามึงไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ นั่นไง
เหี้ย ตัวสุดท้าย มาแล้ว
ฆ่ามันทักษิณ
อักษร
เฮ้ย
โอ้ย นิดเดียว
ไม่ต้อง
105
ตัวเดียวกันเหตุการณ์เดียวกันแต่คนละที่
กดลงไม่หมด เฮ้ยแค่ชนะ 105เสียดาย กล้อง
ระเบิดเพื่อน
โอ้ยอย่า
เฮ้ยเกิดมาช่วยหน่อยต้องเกิด
แป๊บนึง
ไม่ใช่เกิดเลยเฮีย เอ้
โอ้ยชนะเฉย
ย
<laughs> ชนะเฉย <laughs> ชนะเฉยเลยเว้ย นี่เขาเรียกว่าถอดสมองเล่นเลยนะ ไม่ถึงมอนแย่ละ
มาถึงแขน
มันเซตใหม่แล้วเซตซี
มิดครับพี่
ไปงาบดักมันแมกนัมไปเลยแมกนัม
อร่อยไหมแมกนัมอ่ะจะไปซื้อกิน
เอ้ยเฮียเข้าหัวกูแล้วเข้าซีนะ
รับทราบ โอ้ยังไม่ทันฮิวเลย
ลบ130ครับเชื่อผม
แป๊บ
อยู่แล้วนี่หว่า
อยู่ไหนวะ
ใครเขารับลูกปืนแทนให้วะ กูเห็นเหี้ยแล้วบอกว่าเนี่ยนอกจากเขาว่าสโมกไอ้เหี้ย
โอ้ ร้อน
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่หลังนี่หว่า
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นไปไม่ได้ อ้าว
ไปอยู่ข้างในกันหมดแล้วจ้ะ
save เลย save เลย
save ปืนพกไม่เราจะไม่ save
เออ มันก็ไม่ให้เหมือนกัน
โดนต้นคอ โดนต้นคอเข้าไป110
เออคอหอยไม่มีแล้ว โดนยิงคอ
มีแบกปะ
เอาเชื่อมไปลอดช่องเลย
เข้าไปเลย เอาปลาเข้าไปแล้วสไปดอปสไปดอป
สวย
วิถีพีบีวิถีพีบี
ไซเฟอร์อยู่ไหนวะ
อยู่นู่นอยู่ในซีอยู่ในซีไซเฟอร์ตายไปแล้ว
ใส่เจ็บมากครับใส่เจ็บมาก
เอ้ยเชี่ยเพื่อนหรือมันวะ
เพื่อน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 
ไม่ก็งงว่าเสกอยู่หน้ามันทำไมไม่ยิงอะไรเงี้ย ลากเมาส์ตามเลยสัส
ถึงแล้ว
วางอะไรอ่ะวางอะไรเราอ่ะวางอะไรกันอ่ะ
เออ
เอา
กู้เลย ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
นอนนอนนอน
กูกู้แม่งเลยสัตว์เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
หน้าด้านไว้ก่อน
ไม่สนเว้ยกูจะกู้ไป เฮ้ย
รู้สึกเหมือนซีจะมา
เอาซีเข้าซีเข้า
เยอะไหม
ไม่เยอะมั้งมันเซ็ตมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เยอะแหละ
มาแล้วด้วย มาแล้ว เอ้ยระเบิดตก ผมมาแล้วผมพระเอกมาแล้ว
พระเอกไหนทำเหี้ยอะไรบ้าง
เอาเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เรามีหมอไหมวะ
จะเข้า
หมอ
จะนำแล้วกูจะ
หมอ หมอ
ไหน
เหลือหนึ่งไอ้สัส
เข้าแล้วเนี่ยตามกันมาหน่อย
เออ
เออ
กำลังตามหาเลยเรียกหมออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เลือดกูเหลือหนึ่งหมอกำลังมันเลย
เนี่ยหมอ
ไม่ผมไม่ได้มันผมหาตัวอยู่ครับไม่เชื่อ
อ๋อ
หมอที่อะไรหมอใคร
จะรักษาคนไข้
เออกูก็ลืมบอกตำแหน่งเลยกูเรียกหมออย่างเดียวโห
คนไข้อยู่ไหนวะ เข้าไปแล้ว
มาละ
Spike planted.
อันตีไปเลยก็ได้มอนอันตียิงเข้าไปเลยก็ได้
ตายไล่ตัวเตีย
ลุง
เอ้ย
เออ
เฮ้ยมันสแกนปิ้ง
อยู่ทางซ้าย
เออ
มึงคุยอะไร
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
ตายหมดแล้วสัตว์ปวกอะ
อยู่ไหนวะ ไหนว่าไซเฟอร์ไอ้เหี้ย
save
กูพูดไปแล้ว
ขอไป save
นั่นไง
ไหนไหนกูตายวะ
ไอ้เหี้ยไอ้นอนหงายไปแล้ว
ไอ้ที่รันโดนหัวด้วย
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเออ
เออแม่งอยู่ไหนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
มันเอาหัวกูไปแล้วเหรอ จะไปแล้วนะ Let's go
ขวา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 ตรงนี้ขวาเลน่าเลน่าอยู่ตรงนี้
บ้านเราบ้านไอ้บ้านมันตรงบ้านมันตัวหนึ่ง
เฮ้ยเป็นตัวโยกไป
เกมมันอยู่เฮ้ย
ในตัวหนึ่ง
ข้าวมัน
ระวังระวังหลังระวังหลังนะระวังหลังนะ
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
กูเห็นนะ
มาแล้วก้าวมาช่วยแล้ว
ช่วยเพื่อนไปสบายใช่ไหม
เฮ้ยมีดเจดีวายสัตว์
ผมเห็นนะ
มันอยู่ไหน
ตรง
อยู่ข้างหน้าก้าวเลยก้าวมันดักอยู่
เก้า
เฮ้ยเหี้ยแม่งไม่โดนด้วยอ้าว
เอ้า
ไอ้ยา
เออ
เฮกเกอร์เฮกเกอร์
ไอ้ที่ยังไม่โดนแต่ ไอ้ที่ยิงไม่ได้หวังเสือกโดน
Switching sides.
ปัง
ตัวเหี้ย
โคตรบัง โคตรโคตรบังเอิญอะ
กดชิปบ้างก็ได้นะ
alert alert
มันรู้แล้วแหละว่าเราอยู่เนี่ย
โอ้โห แบบ
อืม
เออ
เผาศพให้ด้วยไอ้เหี้ย
เจเบเจวัดด้วยไหม
เตรียมสวดแล้วกูเตรียม
เหรียญหน้ามันกระโดดอะไรวะท่าน่าเกลียดที่ไหน
What the fuck is that
ท่าโคตรน่าเกลียดเลย
โอ้
I know what must shake them up.
อ่า
Satchel out.
ไปเลย เจ็บสิ
Satchel out.
ไม่ใช่พี่เดียว
ไอ้เชี่ยหลุดไปได้ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วใครไม่อยู่หลังกูไม่ยิงซ้ำวะ
ไม่นะ ไม่ผมยิงไม่ทันผมอยู่หลังกำแพงอยู่เลยผมเพิ่ง
อ๋อ
ผมโดนระเบิดผมโดนระเบิดพี่ดีดตัวกลับอะ
เดินออกมา <laughs>
เมื่อกี้มันโคตรเจ็บอะออฟอะ แล้วคือ
เมื่อกี้บอกเลยว่า
มันโดนพี่ยิงหนืดไว้ไง
เฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะ ไปข้างบน
เยอะเกิน
ตายแล้วพี่เนม
เอามันเอามัน
อ่ะ
ชิบหาย
ผมไม่เห็นพี่เนมลาก่อน
มันอยู่ไหนวะ
กูว่าแล้ว
พี่เนมผมเพิ่งเห็นตอนผมตายเมื่อกี้นี่แหละ
50นัดโดนจริงๆ
ข้างบนตัวหนึ่งแล้วก็ทางซ้ายตัวหนึ่งนะก้าว
กูว่า
ตรงเดี๋ยวปิงไงแมปให้ดีกว่านี่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วข้างบนตัวหนึ่ง
ไปแล้วเข้าหมดไปแล้ว
มอนรีบวิ่งเลยวิ่งไปซีเลย
คุณต้องใส่เสียงเป็ดไหม
วิ่งเร็ว วิ่งเร็วเพื่อน มันเพิ่งเดินไปโอเควางละมอนกำลังวาง
อ๋อ
โอ้
วาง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 
ว้าว ไอ้แต่กูไม่รู้กูตั้งเป็นภาษาไทยไว้
โอ้
สแกนยิงสแกนไปเกิดมัน
เหตุการณ์มันคุ้นๆยังไงไม่รู้
เจอแกนเกิดมัน
โอ้โห
โอ้โห
เอ้ยได้อยู่วะ
เออ
ไอ้เหี้ยนกเขาแมวกูโดนซักพอร์ตหมดแล้ว
เอาสิ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ไหนวะ
Player standing.
มันชักช้าจังวะ
จะออกซ้ายเออนั่นแหละ
สวย
เว้ยนะ
หลังตัวนึง
เฮ้ยหลายทางว่ะ
มันตั้งตัวได้แล้วเมื่อกี้
เอาสักทางก่อน
30 seconds left.
Around the world
เออ
น่าจะมาซ้าย หรือไม่ก็ยอมสโลมาขวา
One enemy remaining.
ปิดกำแพงสักทาง
กำแพงสักทางหนึ่ง
กลางหรือเปล่าวะระวังนะอ่ะเหลือสองทางแล้วลองเล่นดู
กำแพง เห็นไซเฟอร์มันอยู่
10 seconds left.
เออะ
เฮ้ยโอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเกือบได้ โอ้
หามันหัว
ไม่รู้จะส่งเสียงอะไรดี เหลือคนเดียวที่มันสนุกดีจริงๆ
แหม
Thank you กูจะตายตามกูไป
ไม่ต้องรักกันมากก็ได้
มุมขวามุมขวามีตัวหนึ่ง ต่อม
โอ้
หมาบ้านใครเห่าวะ
วางเลยก้าววางเลยวางเลยก้าวมีระเบิดอ่ะก้าวมีระเบิดวางเลย
พี่เนมบินขึ้นไปเลย
ระวัง โลเลย
ระเบิดขึ้นไปเลยซีโฟ
ไอ้เชี่ยกลัวหลังพี่เข้าไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยขอบคุณ แล้วปืนผมอยู่ไหน
เดี๋ยวผมไปเฝ้าให้ก็ได้พี่เนมเดี๋ยวผมไปเฝ้าให้
วินโดว์จะขึ้นวินโดว์
ตรงนั้นตัวหนึ่งถูกไหมอีกตัวหนึ่งอีกสองตัวอยู่ไหนวะ
One enemy remaining.
บินโซอยู่
ว่าแล้วมีจริงด้วย
ขวา เออ
เออตาย
เอ้ย นี่เป็นไงพี่เนมทีมเวิร์ก
โอ้โหดีนะ ถ้าไอ้ปอมไม่ไปดูนี่ตูดระเบิดไอ้เชี่ย
<laughs> มีจริงๆด้วย โอ้
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนบังกูไม่เห็น
อ้าว อ้าว
เฮ้ยขายแล้วตี
โทษ หลบกระสุนอยู่
ไอ้หน้า ตายยังไม่อาจจะยังไม่เคลียร์นะอาจจะยังไม่เคลียร์
ไป พี่เนมมาเลย
One enemy remaining.
ตาย
สวยไปวางเลยพี่อุ้ยเอออันนั้น
คุ้ม
เชื่อม
ศพสุดท้าย
กันคุ้มกัน
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
นั่นแหละเล็งตรงนั้นไว้
โอ้ยเฮ้ย
ไม่ตรงนั้นไม่เนียนเล็งได้ไปเล็งตรงนั้นเลยเล็งเชื่อมเลย
ก็เพื่อนดูอยู่
โอ้ย
เอ้ย
ไซเฟอร์ผู้อยากได้ Op ไอ้เหี้ยกูวิ่งไปตรงนั้นกูรู้เลยอยากได้ Op ไปสัตว์
โอ้โหไอ้เหี้ยอากิมโบลูโม่ไอ้สัตว์
โลภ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 